Giggs with a shot.
สวัสดีครับพบกับ MU Pan Sport Club แล้วก็กับสวัสดีแฟนผีกันทุกท่านนะครับ จากที่แมนยูได้ดีลเมสันเมาส์ไปที่เรียบร้อยอีริกเทนฮากยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินหานักเตะรายที่ 2 เข้ามาสู่ทีม โดยนักเตะที่เทนฮากมุ่งหวังนะครับก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับณตอนนี้ DKR อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญา ถือว่าเจ้าตัวนั้นได้เป็นนักเตะฟรีเอเจนต์เป็นที่เรียบร้อยหลังจากหมดสัญญาไปแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าสื่อหลายสำนักนะครับก็ออกมารายงานว่าในขณะนี้แมนยูก็คงที่จะติดต่อ DKR อยู่ เพื่อที่จะทำสัญญาฉบับใหม่ แต่ก็ต้องรอให้ DKR นั้นแต่งงานกับเจ้าสาวให้แล้วเสร็จนะครับ สื่อคาดว่าถ้า DKR ต่อสัญญากับทีมก็อาจจะตกเป็นมือ2ของทีมก็ได้ ถึงแม้ DKR จะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งก็ตาม แต่สไตล์การเล่นของ DKR นั้นไม่ตอบโจทย์ของอีริกเทนฮากอย่างแท้จริงที่จะสร้างระบบทีมกับฟุตบอลสมัยใหม่อีริกเทนฮากยังคงต้องการผู้รักษาประตูอย่างเอเดโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลาน ซึ่งเทนฮากนั้นร่วมงานกับนายทวารคนนี้ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาแล้วนะครับ โอนาน่านั้นเป็นผู้รักษาประตูที่มีการใช้เท้าอย่างดีเยี่ยม ซึ่งเป็นผู้เล่นที่อีริกเทนฮากต้องการใช้แผนกับฟุตบอลสมัยใหม่ ในการสร้างสรรค์จังหวะลูกมาจากแดนหลังนั่นเอง ในสถานการณ์ที่มีงบจำกัดในตลาดซัมเมอร์นี้เพียงแค่ 120 ล้านปอนด์ซึ่งไม่รวมกับนักเตะขาออกที่จะขายออกไป แมนยูได้ดึงเมสันเมาส์ไปแล้วในราคา 60 ล้านปอนด์คาดว่าน่าจะคงเหลือเงินในซัมเมอร์นี้เพียงแค่ 60 กว่าล้านปอนด์เท่านั้นเอง ในขณะที่อินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวของเอเดโอนาน่านะครับไว้สูงถึง 60 ล้านปอนด์รวม add-on ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าแมนยูสามารถที่จะซื้อตำแหน่งผู้รักษาประตูได้แค่เพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น ทั้งนี้เป้าหมายหลักของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับก็คือการคว้ากองหน้าหมายเลข 9 อย่างแท้จริงเข้ามาสู่ทีมนะครับ จนทำให้มีข่าวว่าอีริกเทนฮากนั้นขัดขวางการย้ายทีมของทอมฮิตันผู้รักษาประตูหมายเลข 3 ของทีมนะครับ ไม่ให้ย้ายไปซบลูตันทาวน์น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ เพราะไม่การันตีว่าตลาดซัมเมอร์นี้จะได้ตัวของโอนาน่าหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับแม้จะมีดีลขาเข้าเป็นรายแรกแล้ว แต่ดีลขาออกนั้นเป็นเรื่องที่ต้องน่าเป็นห่วงแมนยูไม่สามารถที่จะทำราคาได้ดีนะครับในการที่จะขายนักเตะจนถึงวันนี้นะฮะ จนเป็นสถานการณ์ทำให้เกิดสุญญากาศนักเตะตลาดขาเข้าเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเรามาดูนักเตะที่มีแนวโน้มว่าทิศทางนั้นจะขายออกในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ผมคัดเอานักเตะที่ว่าขายออกจะได้ราคาสูงกว่าเพื่อนนะครับมาให้ดูดังนี้ คนที่หนึ่งนะครับแน่นอนเลยครับเป็นกัปตันเฮลี่แม็กไกวร์สำหรับแม็กไกวร์นั้นเป็นนักเตะที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวมูลค่าสูงถึง 80 ล้านปอนด์ ถือได้ว่าแม็กไกวร์นั้นเป็นกองหลังที่ค่าตัวที่สูงที่สุดในโลกณขณะนั้น แม็กไกวร์ไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจและคุ้มค่าตัวที่แมนยูให้ประเคนในขณะนี้นะครับโดยที่เจ้าตัวนั้นเหลือสัญญาแมนยูไปจนถึง 2025 แมนยูต้องการขายเจ้าตัวในราคาที่ 40-50 ล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นดีลที่ขาดทุนกันเลยทีเดียวณขณะนี้สโมสรที่สนใจก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ให้ความสนใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ต่อไปนะครับคนที่2เจดอนซันโช ซันโชย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวมูลค่า 73 ล้านปอนด์มาเสริมทัพในปี 2021 นะครับ แต่ตลอดเวลา2ซีซั่นนั้นเขาไม่อาจที่จะระเบิดฟอร์มเก่งได้เลยในสมัยที่เล่นกับเสือเหลืองโดยเหตุนี้ซันโชก็ตกเป็นตัวสำรองอยู่เสมอโดยมีกานาโชนะครับมาแย่งตำแหน่งของเขาอีกด้วย ถือได้ว่าซันโชนั้นมาดับสนิทลงละครแห่งความฝันนะครับทำเพียงผลงานได้ 18 ประตูเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายสโมสรแห่งนี้ ต่างจากสมัยที่อยู่ดอร์ทมุนด์นะครับเขาทำประตูได้ถึง 76 ประตูด้วยกัน คาดว่าแมนยูจะขายในราคาที่ 45 ล้านปอนด์นะครับมีทีมที่สนใจนั้นก็คือแมนซิตี้วัตฟอร์ดและดอร์ทมุนด์นั่นเองในกรณีของดอร์ทมุนด์นะครับที่ต้องการให้ซานโชนั้นกลับไประเบิดฟอร์มเหมือนเช่นเคยยังไม่รู้ว่าจะสู้ราคาได้ไหวหรือไม่ ต่อไปคนที่ 3 ก็คือเฟสนะครับสำหรับเฟสนั้นเจ้าตัวเหลือสัญญาแมนยูแค่ปีเดียว ถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนั้นถือว่าบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะครับ ทีมที่สนใจในตัวเฟสก็คือฟูลแลมโดยฟูลแลมนั้นสนใจในราคาที่ 20 ล้านปอนด์ หากสมมตินะครับเราขายนักเตะ3รายที่นำเสนอไปแล้วเท่ากับว่าแมนยูนั้นมีรายได้ที่ได้จากการขายนักเตะตีรวมก็ประมาณ 100 ล้านปอนด์ ซึ่งถือได้ว่าน่าจะเป็นทุนที่จะไปต่อยอดหาซื้อกองหน้าได้สักคน ทั้งนี้เทนฮากต้องการกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนและวิกตอร์โอซิมเฮน ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ย่อมเป็นไปได้นะครับกับการที่จะหากองหน้าระดับท็อปมาสักคนถึงแม้ว่าการขายนักเตะขาออกนั้นจะขาดทุนก็ตามนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับกับตลาดนักเตะของเรานะครับที่โดนกดราคามาโดยตลอดจากสโมสรอื่นนะครับ มันก็เป็นความผิดพลาดในสมัยที่กลุ่มบริหารเก่าได้บริหารงานอย่างไม่มีความรู้ทางด้านฟุตบอลเสียเลยนะครับอย่างเอ็ดวูดเวิร์ดนั่นเอง จนเป็นมาตรฐานทำให้ทีมอื่นนั้นเอาเปรียบแมนยูมาโดยตลอด จนอีริกเทนฮากนั้นต้องมารื้อระบบใหม่ ระบบที่ต้องมาเสียเปรียบตลอดเวลานะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับอีริกเทนฮากนะครับในการจัดการบริหารนักเตะให้มีความสมดุลและยั่งยืน โดยไม่มีการเอารัดเอาเปรียบนะครับจากสโมสรอื่นหานักเตะที่คุ้มค่ากับราคาและฝีเท้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ